ดีใจสุดเลยพี่น้องนี่เป็นครั้งแรกที่ครูน้อยได้รับของขวัญแล้วก็ของฝากจาก อ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเป็นได้หลายที่สุดเลย จนครูน้อยก็กินบ่หมดเนาะปานสาวซอนแดแล้วก็ครูน้อยก็สิเอาไปปะอ่ายายให้นักเรียน อยู่บนดอยแล้วก็สิเอาเมื่อบ้านปันลานๆแดแล้วก็พ่อแม่พ่อ สบายดีหน่อยเมืองน้องเด้อ อ่าเดี๋ยวนี้ครูน้อยก็ลงมาเมืองเนาะเดี๋ยวนี้ก็อยู่หาดสาวซ้อน อ่าพอดีมีอัน หลวงพี่อยู่เทศบูรณ์เพิ่นฝากเครื่องมาให้ครูน้อยเนาะแต่ครูน้อยบ่ฮู้ว่า ลาวฝากหยังมาเดี๋ยวนี้ก็มาฮอดอยู่สาขาเมืองรองแล้วผม ผมบ่แม่นของอรุณอนุสิทธิ์เพิ่นฝากมาแต่ นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นฝากแต่เทศบูรณ์มาหนองคายพอดีมีอัน อ่าหลวงพ่อเขาอยู่อันทางหนองคายแล้วก็เพิ่นก็ฝากมาฮอดอยู่หั้นแล้วก็ให้เขาเจ้าข้ามมา ฝากอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ให้เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดอยู่เมืองลองแล้ว <laughs> ดีใจสุดเลย เดี๋ยวอ่า อ่าคุณหน่อยถ่าเราซอนซักเครื่องแป๊บแล้วก็สิออกไปเอาเพราะว่า อนุชิตก็อยู่ไกลๆอันบนอันสาวซอนอยู่นี่เนาะเพราะว่ามันอยู่ในเมืองเด้ขี่รถออกไปในเมืองก็ฮอดแล้วเดี๋ยว ไปฮับกันเลยว่าได้หยังแด่แล้วก็สิมาแก้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ไป
ฮัลโหล นี่นี่เรากำลังจะไปรับเครื่องแมันบ่ซะหน่อย
เนี่ย
เฮาไปอ่าขนส่งสาขาใดเนาะ
อนุสิทธิ์
อนุสิทธิ์เนาะอยู่ อยู่แถวอันสี่แยกอันโรงเรียนมสองแม่นบ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้บรรยากาศ
สองเครื่อง
นี่ก็จะเป็นธนาคารพัฒนาลาวเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าห้องการ ห้องการแถลงข่าวว่านั้นน่ะในห้องการศึกษาธิการ และกีฬาเมืองรอง ภาคนี้ก็จะเป็นห้องการสหพันธ์กำบัง ตั้งอยู่บ้านจอกแจก เลย อันนี้จะเป็นหานจีนแม่นบ่ ฮอดชี้แยกแล้วเอาจะแยกเข้าไปเบิ่งซ้ายมือของเรานี่ทุกคน ก็เพิ่นเลยเป็นโรงเรียนมสเมืองหลวงค่ะ อันนี้ แยกเข้าไปที่ อ่า ขนส่ง อนุสิต ฮอดแล้วฮอดแล้ว มาเด้อ จะเป็น โอ้สาวน้อยคือว่า
โอ้พี่น้องว่าใหญ่ๆสิเอา
ได้หลายแท้ว่ะลองยกมึงดูแพ้บ่
โอเคอยู่มันใส่หนัก
เอออีอีไปอีเอาไปได้ได้บัดนี้
เอาก่อนให้เจ้าจับ
<laughs>
โอเค คอยสิขับรถ
ขนาดอีปินรถก็ยังบ่แพ้แล้วนะเบิ่งสภาพ
ว้าวพี่น้องเดี๋ยวนี้กามาหอดอยู่หันสาวซ้อนแล้ว
คือใหญ่มาก
ที่ใครเบิ่งว่าเป็นหยัง
สาวซ้อนถากินสาวซ้อนหน่อยวะเฮ็ดสไดสุ
เพิ่นเขียนเมืองไส
วิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ใส่เบอร์โทรพร้อม ว้าวเนาะขนม
ปาร์ตี้ นี่คือ ปูไทย
ปูไทยค่ะไทยของ
ปูไทย
ของผมใหญ่เอาไปนี่ก่อน
เล่
อันนี้โก
โกแก่ โกแก่ค่ะ
มะพร้าว
โกแก่ อันนี้ก็ ปูไทยค่ะ
ดาราดา ดาราดา
เทสโต
เต็มในขนมสงสัยเป็น
ดาราด้าค่ะทุกคน
สงสัยคุณหน่อยมากินขนม <laughs> ฝากเป็นขนมมาให้ ว้าว เป็นของอร่อย
ถั่วโกแก่ถั่วเขียวค่ะทุกคน
ปานิก้า
เทสโต
อันนี้ก็ โกแกะ โกแก่
อันนี้คืออะไร
อันนี้มันบานอม หำ ขอหำก่อน <laughs> พอเพียงใส่จะถึง
มีฟริปปี้หรือเปล่า ไม่รู้เดาเอา
อืมสตรอเบอรี่ขนมอมสตรอเบอรี่
แบรนด์ซุปไก่สกัดนะคะทุกคนบำรุงสมองอ่ะโฆษณาไปเลย
โอ้ไปเอกโลได้เจ้า
แบรนด์วีต้าเบอรี่ อืมไม่ใช่ แบรนด์วีต้าพลูนนะคะ
นี่ยังดีลี่ กาแฟ
นี่ก็อันเดียวกัน
ดีลี่
เจอรี่อะไรวะเจอรี่อะไรวะเนี่ย
อ้าวหนักจังเลย
อ่านไม่ออกอ่ะ
ซุปไก่ สกิด <laughs> อ่านมันอยู่
ซุปไก่สกัด
ไก่อ่านมันอยู่ก็ได้
ซุปเปอร์สตา ร์
อันนี้สองกล่อง สาม
สี่ ตัวนี้สี
สี่บอก
เออตัวนี้จะเป็นแต่ว่ามันสตาร์ อันนี้คืออะไร
ว้าว <laughs> อันนี้เป็นอย่างว่าเอาออกก่อน
ของดีในนี้ค่ะ
ไฟเบอร์ อย่างว่า
นี่คือของดี
หนึ่งร้อย
ขาตั้งกล้องหรือเปล่านะติ๊กตัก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 
หมดเลยเลย อ๋อ
คืออะไร
ไม่เซลฟี่
ไม้เซลฟี่จริงเปล่า
เดี๋ยวใคร เดี๋ยวใคร
ขาตั้งกล้อง
โอ้ไม่เซล โอ้มีสายซักพร้อมพี่น้อง
ไม่ใช่ฟรี ไม่เป็นไม้กันสั่นไป
สีอ่อน
สีบัวก็ได้สีอ่อนก็ได้
โอ้ไม้เซลฟี่
ก็คือบางหน้าสาวสองเลยคือสวยมาก นะคะ ไทย ไทยยูทูบ
โอ้ โอ้ยดีใจจนแบบบ่ออกเลยพี่น้อง
หายไหม
หายหายจนน้ำตาออกแบบ
เราได้
สาวสอนจะเอายัง
อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเสียหายสาวสอนเพิ่น
ฉันเอานี้
ไม่ได้เลือกเองเลยอ่ะ
หรือว่าเอานี้ก็ได้ สีนี้อันนี้ฉันชอบ
โอ้ยเห็นไม่มากอ่ะอ่ะอ่ะนี่ไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยดีใจมาก
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ไปทำมาแล้วก็ได้แกะออก
แกกินเลยนะ
มาเบิงหมดแล้วก็ ครูหน่อยก็ต้องขอขอบใจอ่าหลวงพี่หลายๆเด้อสาธุขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ขอบคุณค่ะ ชิมก่อนเลย
อืมสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้ฮักแพงครูหน่อยไปโดนๆเด้อบ่ต้องถิ่มบ่ต้องป้ากัน มื้อหน้าครูหน่อยมีโอกาสก็สิไปยามเพิ่นอยู่เทศบูรณ์อยู่ ก็ต้องขอขอบใจหลายๆ ให้ให้พรครูหน่อยเด้อหลวงพี่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ครูหน่อยก็สิปิดคลิปแล้ว
บ๊ายบาย
สิลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี หมดทุกคนที่มาให้กำลังใจครูหน่อยก็ สิลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายอันนั้นเมาจะกิน
อร่อยคนเดียวค่ะทุกคน